หวงเลย เอาครับผมพี่น้องบั้งสุดท้ายของมือนี้ครับผม
เราจะจับเวลา
อ่ามันจะเป็นตัดเป็นสองสามตอนกับเบิ้งกันไปสู้ตอนนะครับ พี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ตัดตอนนะครับเรามันลงมันลงยาวทีเดียวบ่ได้ทีละยี่สิบนาทีนะครับ คือผมจะตัดต่อแบบว่าเฮ็ดลงนะครับ ผมเป็นตอนเป็นตอนเอานะครับเนาะ ผมบ่ได้ตัดต่อโดยตรงนะคือมันมันตัดให้เองนะครับ ผม มาเบิ่งกันครับพี่น้อง อันอันเมื่อกี้ขนาดท่อหกหุ่นยังขึ้นดีนะครับ อันนี้จะเป็นท่อนิ้วนะครับ พี่น้อง โอ้สุดสุดท่อนิ้วสุดเอิ้นท่อหกหุ่นน่ะสุดเลย แต่ละสร้างขึ้นมาเบิ่งเองเลยว่าบัดเนี่ย สร้างใหญ่ขึ้นมาเบิ่งเองครับพี่น้องบ้างนี้ครับ
เมื่อกี้ได้ประมาณห้าสิบอยู่แล้ว
ว่ามันเบาดีเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปรับบางอยู่
เมื่อนี้ผมเปิดแปดสิบครับผม
เปิดแปดสิบ
อ่ะ
เอาเบิ่งกันพี่น้องแปดสิบวิครับบางนิ้วตอกมือครับผม
ว่าว่างันมันก็ อัดได้อยู่ว่า อัดจนมันออกเนาะ
ขึ้นดีพร้อมนะวันทานนะ
กล่องแถบมองมาทัน
จวดเลยแหละ เอาพร้อมกันครับผมพี่น้องบันนี้ครับ ตากล้องครับลงเลยเลยครับผม พร้อมไปพร้อมไป
เอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมไหมครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมแล้วก็เอาขึ้นครับพี่น้อง
เดี๋ยวเวลาดิ เอียงเอียงครับเอียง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 
โอ้ยเดี๋ยวกันครับ จั่ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย
แปดวิ
ยังไม่เกาะ
แปด
แปดวิ โอ้ยบางทีคือลงไว้นะ
เจ้าฟังเมื่อกี้จ่าแต่ว่าจ่าไว้นี่
เจ้าไอ้วะ
เปิดแปดไหลแปดเปิดแปดไหลทิพย์ไหม
เปิดแปดเมื่อกี้
เจ้าเจ้า
ฮะ
ไอ้บังเมื่อกี้แม่เสียดาย
เปิดแปดวิพี่น้องเปิดแปดวิ
วะเปิดแปดไหลทิพย์เด้แต่ว่าจ่าไว้นี่
เปิดแปดเจ้าเจ้าเจ้าเปิด
เจ้าเจ้าเจ้า
เออเปิดแปดไหลทิพย์เด้
แปดวิ
ไอ้บังเมื่อกี้ไม่ได้จับเวลาว่ะไปเอามาถือด้วยไหม
เออ มันตกลงแส
วะ บังบังนี่คือดีกว่าบังนั่น แต่ว่าบังนั่นนอนโคตรดีเลย
เออ
อ๋อไม่ขึ้นไปถึงล้มเลย
เออ
อันนี้มันต้านล่มไปเสื้อเนี่ย
บางนี้มันขึ้นสูงแต่ว่ามันมันไหลลงมาค่ะโคตร
อ่ะ สุดยอด โอ้น้องแพน
ไปข้างเดียวฮะ
สร้างแพนพี่น้องขืนผู้เดียวสองบ้างเลยครับพี่น้องสร้างแพน สุดยอดเลยจับมือหน่อยจับมือหน่อย <laughs> จับ สร้างพี่น้องสร้างไว้ครับสร้างแพนครับแม่
มามาเดี๋ยวมาบังคุยมาเดี๋ยวมา
ฮะ เดี๋ยว มันโมแมนโมแมนเนี่ย
เอายางมาเนี่ย
เอายางมาเอายางมา
เอายางมาดีดไปนั่น
เอาโยนหินโยนหินเอาโยนเอา
เอาเอาเด้อ
น้ำนี่หาโอ้ยหางขาด
โอ้ไหลดีนะพี่
หางขาดบ่ได้วิบ่ได้วิหางขาด
จ้าเจ้า
เอาพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปคลิปนี้ก็ขอลากันไปครับพี่น้องเข้าเจอกันแน่นอนครับผมคลิปหน้าเข้ากับความมวลแบบอีสานบ้านเข้าครับผม
แมน
อ่ะหัวใจสิบ้า สวัสดีครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมสุดยอดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้หัวใจสิบ้ายน้ำพี่น้องเลย